อ่าสบายดีเนาะทุกคนเนาะมาพบสอง Noumnoy บ้านนาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะ วันนี้มาอยู่ นาเนาะถือว่าช่วงนี้เป็นช่วง เก็บเกี่ยวแล้วเนาะทุกคน อ่าเก็บเกี่ยวข้าวนาเนาะมื้อนี้ถือว่ามาเก็บข้าวนาเนาะเฮ็ดเป็นกองไว้แล้วก็เตรียมที่จะโม่เนาะโม่เข้ามื้อนี้ อ่าถ้าว่าเราทันนี่แล้วแล้วอาจจะได้คนเข้ากลับไปเลยเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะ ก็เป็นบ่ยาวปานใดเนาะทุกคนเนาะ อ่าน้อยๆปีหนึงก็น่าจะได้อยู่ประมาณสิบกว่าเปาหรือว่ายี่สิบเปา ก็แล้วแต่ว่าปีได้เนาะนำดีแล้วก็บ่มีหนูบ่มีอันนั้นกินเนาะบ่มีหนูมีหมูเนาะหมูป่าเนาะเข้ามากินก็ถือว่าอาจจะได้ไล่เนาะ อันนี้ อ่าบรรยากาศ อยู่ตรงไร่ตรงนานี่เนาะเข้าที่ว่าเขาจะเก็บเนาะเก็บกองไว้เฮ็ดเป็นมัดเนาะเตรียมที่จะ โม่เนาะทุกคนเดี๋ยวเป็นอะไรเรา ชมเบิ่งบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะวิถีชีวิตของพ่อแม่ประชาชนอยู่บ้านเฮาเนาะ อ่าเขตบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศ เดี๋ยวจะได้เก็บเข้าแล้วเนาะ อ่าเราจะเก็บอันนี้เนาะ เก็บตัวนี้ กองไว้ประมาณหกมัดเนี่ยเนาะ หลังจากนั้นเราเอาตอกเนาะมามัดเป็นมัดใหญ่เพื่อที่เราจะโม่เนาะ นี่เนาะ หกมัดหกมัดเนาะทุกคนแบบเดียวว่าเนาะคือนี่เนาะ อันนี้หนึ่งเนาะ อ่ามาใส่นี้เป็น สองเนาะ นี่เป็นสาม สี่ ห้าเนาะ เป็นหกเนาะเพื่อที่เราเอาตองมามัดเป็น อ่านั้นใหญ่เนาะ เพื่อ เวลาเก็บง่ายเนาะทุกคนแล้วก็เข้าโมสะดวกเนาะ ในบรรยากาศ เป็นมื้อนี้ก็ถือว่ามานำกัน อันนี้เนาะทุกคน ในเก็บอยู่ลุมเนาะ อ่า เอาเก็บ แยกแยกกันเก็บเนาะแต่ละล็อกแต่ละล็อกเนาะทุกคน บรรยากาศเนาะวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวเราได้เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะได้ ค้นลงไปเนาะเตรียมที่จะโม เนี่ยทุกคนหลังจากเราเก็บกองกันไว้เนาะ แล้วก็มามัด มัดรวมกันเนาะ มัดรวมกัน อ่ามัดแบบนี้นะ อ่าเป็นกองใหญ่ๆหน่อยนึง จากนั้นเอาขึ้น เอาขึ้นรถเลยเนาะแล้วลงไปกองเป็นกองใหญ่เนาะเตรียมที่จะโมเพื่อเอาไว้แคมน้ำหมดเนาะ เดี๋ยวนี้กำลัง อ่าค้นขึ้นรถเลยเนาะลำเลียงขึ้น ไปได้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮอนฮอน เก็บเนาะเขาเก็บขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าปีนี้ เข้านานี้ แต่ละเจ้านี่รู้สึกว่า จะลดลงเนาะแน่ๆ รู้สึกว่าจะลดลงเนาะทุกคน เข้านาแต่ละเจ้าแต่ละเจ้านี่รู้สึกว่าปีนี้นี่บ่ได้ไล่เนาะ อ่ามักคนเพราะว่ามันจะมีนู่ไล่เนาะปีนี้นู่ไล่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำ อ่าน้ำฝนตกตลอดเนาะเราเห็นให้ อ่านำ กวาดไปบางส่วนเนาะบางเจ้าเนาะแต่ว่าบางเจ้าก็ก็ยังได้ไล่คือเก่าเนาะทุกคน อันนี้เนาะ ลำเลียงลำเลียง ค้นลงไปไว้แหละไป ใส่รถเนาะเพราะว่ามันจะไวนิดนึง เพราะว่ามานำกันบ่ไล่ไปได้เนาะบ่ไล่คนเนาะ คนบ่ไล่ ก็ต้อง อาศัยใส่รถเนาะ อาศัยรถหาเป็นประโยชน์เอาขึ้นมาเทิงเลยเนาะรถ เดี๋ยวจะได้ค้นลงไป วิถีชีวิตบ้านเราเนาะทุกคน ตามฤดูกาลคือ ค้นลงไปแบบนี้นะทุกคนนะ เพื่อที่ จะโมอยู่ลุ่มมันจะสะดวกกว่าเนาะเพราะว่า เอ่ออยู่เทิงที่รถโมขึ้นบอน เขาต้องอาศัย เอ่อเอารถไถนาเนาะมาค้นเอา แบบที่เขาเห็นนี่แหละ ที่เป็นบรรยากาศนะ ก็อาจจะทุลังทุเลนิดนึง เอารถขึ้นเทิงพุ่นละ เดี๋ยวจะได้ อ่าไปโมอยู่ลุ่มเนาะ จะเป็นการ สะดวกสบายกว่า เนี่ยเนาะได้ ต่างเข้าลงมาแบบนี้เนาะ จะต้องได้ชำนาญนิดนึงเลยเนาะ ในการขับ รถไถนา เพราะว่า มันจะชันเนาะทุกคนเนาะ ลงภู แบบที่เราเห็นนี่เนาะ ลงภูแบบนี้เนาะ ยากๆหน่อยนึง คนขับรถนี่ก็ต้องได้ชำนาญนิดนึงแล้วเอาไปกองเป็นกองยาวอยู่พุ่นเนาะ อันนี้นะเขา อ่าคนเข้าจาก นาลงมาเนาะ จะมากองไว้นี่เนาะเป็นกองยาวเนาะอยู่เรียบน้ำห้วยเนาะ เนี่ยทุกคน บรรยากาศเนาะน้ำห้วยห้วยทอง เย็นสบายแล้วทุกคนเนาะ อันนี้น้ำ อาบนี่คักๆแล้วเนาะ อันนี้มีควายนะทุกคน มาอยู่ อาบเย็นสบายเนาะน้ำห้วยธรรมชาติบ้านเฮาเนาะน้ำห้วยทอง นี่ อันนี้นะเขาเอามากองไว้นี่ กองไว้นี่เตรียมที่จะเอาโม่เนาะ โม่นี่เขาขึ้นเมื่อ ทางนี้ละเส้นนี้นะมันง่ายเนาะ สะดวกกว่า เขาเอาเข้ามากองไว้เป็นกองใหญ่นี่ แล้วก็ เอาโม เอาโมอยู่พี่เลยเนาะสบายกว่าที่เราจะเอาโมขึ้นเมื่อหน้าเพิ่นมันบ่ได้เนาะ นี่ เขาค้นลงมา ใส่รถแล้วก็ เอามากองใส่กองใส่เป็นกองยาวแบบนี้เนาะ เริ่มที่จะโมแล้วทุกคนเสียงอาจจะดังนิดนึงเนาะเสียงจักร จะมีผู้หนึ่ง อันนี้เนาะ พอดีการ การโมเข้านาเนาะ จักรอาจจะบ่ยาวไปได้เสียงดังนิดนึงเนาะทุกคนเนาะ เสียงจักรอาจจะดังนะ วิธี คนหนึ่งนี่จะ พยายามเบิ่งจักรเนาะ อีกคนหนึ่งนี่นางอยู่เทิงเนาะเอาเข้า ใช่เนาะ อาจจะช่วยกันไล่ๆคนจะเลี้ยวไวเนาะทุกคนเนาะอาจจะเลี้ยวไวเนาะเพราะว่าจักรนี่ก็ก็ยาวอยู่เนาะ เพราะว่ามันก็ไวพอสมควร อ่า อ่าเฟืองนี่จะออกทางนี้นะทางนี้ ตัวนี้เป็นทางเข้าออกมา จะมีคนคุมเนาะเบิ่งเป่าเป่าเข้าเนาะ เข้าจะออกมาทางนี้เนาะ อ่าเข้าเนี่ยเนาะเริ่มได้ หนึ่งสองสามสี่ได้ห้าเป่าแล้วเนาะ อ่าถือว่าลดลงไปไล่เนาะ โอ้ปีนี้บ่แน่ไว้ว่าจะได้ฮอดบ่ล่ะสาว แปดคือปีกายเนาะ ว่าปีนี้เขาจะได้บ่เพราะว่า เขาเริ่มที่จะหมดเนาะกองเขาแต่ว่าเอาห้าก็ได้แต่ห้าเป่าเนาะ ปีนี้ได้สิบปลายเป่าก็ถือว่าได้ไล่สุดแล้วเนาะ ปีนี้ นี่เนาะ ทีมงานทีมงาน ทีมงานเป็นหน้าเห็นตาเลยทุกคน เดี๋ยวนี้ถือว่าโม แล้วแล้วเนาะสำเร็จ เป็นที่เหียบหอยแล้วเนาะปีนี้ได้อยู่สิบแปดเป่าเนาะ ถือว่าหลุดจากปีกายปีกายยังได้พอสาวแปดนะถือว่าหลุดไล่พอสมควรแต่ว่า ก็มีไล่เจ้าเนาะ ที่ว่าไปแหละว่าปีนี้ถือว่าเข้านาแต่ละคนเนี่ยเนาะแต่ละเจ้าเนี่ยถือว่าหลุดลง ขาดจากเป้าหมายไล่เนาะ หลุดบางเจ้านี่หลุดไปเป็นสาวเป่าเนาะ หลุดไล่เพราะว่ามันมี ภัยธรรมชาติเนาะ ไม่ว่าจะเป็น น้ำเนี่ยน้ำกวาดเนาะ น้ำกวาดได้แล้วก็เรื่องสัตว์ได้เนาะ มีนู่มีหมูปลาได้มากินนะปีนี้ก็ถือว่า ลดลงไล่เนาะ อันนี้ ก็ถือว่าแล้วเลยเนาะสำเร็จไปอยู่สิบแปดเป่าทุกคน นี่ เป็นเฟืองนะออกมา ปีนี้ลดเป้าหมายเนาะถือว่าลดลงไปไล่เนาะ จากสาวแปดเนาะลดลงมาเหลืออยู่ สิบแปดนะก็ถือว่าลดไปสิบเป่าเนาะปีนี้ ก็ถือว่าทุกคนก็เมื่อยพอสมควรเนาะมื้อนี้ถือว่าเร่งได้เนาะ ให้มันแล้วมื้อนี้เนาะเพราะว่าจะได้ต่างเข้าบ้านมันคำเพราะว่าเส้นทางนี้ค่อนข้างที่จะยากๆนิดนึง มันมีเป็นแต่ละจุดแต่ละจุด ยากๆนี่เจ้าของโมถือว่าเดี๋ยวเขาเจ้าของโมนี่จะเอาโมนี่ไปโมอีกเจ้าหนึ่งอยู่ลุมพุ่น อันนี้เริ่มที่จะไปแล้ว ฝากทุกคนนะไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อทุกคนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ พบกันคลิปหน้านะ